ก็มาดิน้องเรียบร้อยฮ่าฮ่าง่ายนิดเดียวครับโอ้โห มาดิมาดิยังไงโอ้โหไม่ได้ขออีกครั้งนึงนี่เรียบร้อย มาจังหวะนี้ยังไงยังไงลิชาลิสั้นเหรอโอ้โห มายังไงยังนี่จิ้มหนึ่งที โอ้มาดิมาดินี่เมสซี่โอ้โห
Ella conoce una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena.
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับ DaimyoTon นะครับโอ้โหห่างหายกันไปนานนะครับพอดีผมติดภารกิจไปบวชมานะครับไปบวชมาก็บวชต่างจังหวัดตอนนี้ก็กลับมาที่กรุงเทพแล้วนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการเล่นเกมรับของผมนะครับว่า
Okay.
จะแชร์เทคนิคเฉพาะที่ผมรู้มานะครับแล้วก็ทำให้ผม สามารถขึ้นแรงล้านได้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ขึ้นแรงล้านนะหมายถึง ID เก่านะครับผมใช้เทคนิคนี้นะครับเทคนิคแรกนะครับก็คือการเข้าบอลแบบไม่ต้องกด tackle นะครับก็เป็นการดักบอลแบบนี้นะครับไม่ต้องกด tackle นะครับเป็นการดักบอลว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนเราก็วิ่งไปสวนแค่นั้นเองนะครับเทคนิคแรกนะครับเทคนิคที่2นะครับก็คือการที่เราคิดว่าได้บอลแน่นอนครับเราค่อยกด tackle นะครับดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมคิดว่าได้บอลชัวร์ๆนะครับแล้วก็กด tackle แบบนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับห้ามกด speed ตลอดเวลานะครับถ้าเพื่อนๆกด speed ทุกครั้ง หมายถึงว่ากดแช่นะครับมันจะเข้าบอลพรวดนะครับโอเค ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับเพื่อนๆ ไปผมจะกดให้ดูนะครับว่าเล่นเกมรับไปเล่นยังไงนะครับอย่างน้อยๆก็คงต้องช่วย เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยในการที่เราไม่เสียประตูนะครับอันนี้แรงประมาณ 800,000 ก็ไม่น่าจะตึงมากนะครับโอเค ก็มากันในเกมนะครับการเล่นเกมรับนะครับเพื่อนๆห้ามเข้าพรวดนะครับห้ามกด speed เลยนะครับไม่ต้องกด speed นะครับถ้า เราไม่กด speed นักเตะเรามันก็วิ่งเร็วเหมือนเดิมนะครับโอเคผมพิสูจน์มาแล้วนะช่องอื่นๆเขาก็สอนแบบนี้นะครับ เราต้อง ดักบอลนะครับอันดับแรกนะครับดักบอลว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนนะครับก็วิ่งสวนทางเขาไปเลยนะครับหมายถึงว่าวิ่งประคองไปนะครับ โอเค เห็นภาพไหมผมสอนงงไหมครับโอเคนะครับนี่ครับเขาจะวิ่งมานะครับก็วิ่งถอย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 มาแล้วก็ tackle แบบนี้เลยนะครับโอเคเพื่อนๆพอจะเห็นภาพไหมครับอย่าเข้าพรวดนะครับอย่ากด tackle แล้วก็วิ่งไปหาเขานะครับให้วิ่งประคองประคองคิดว่าได้บอลค่อย tackle นะครับหรือว่าไม่กด tackle มันก็ tackle ให้นะครับแต่ว่า ถ้าให้ชัวร์ๆนะครับถ้า advance หน่อยนะครับกด tackle นะครับโอเคจังหวะนี้ผมก็สวนมานะครับก็คงต้องเปิดแล้วก็โหม่งเข้าไป ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้มาสอนเกมบุกนะครับมาสอนเกมรับนะครับก็ได้ประตูไปนะครับถ้าเราไม่เสียประตูเราก็ มีโอกาสที่จะชนะแล้วนะครับแค่เราทำประตูได้ประตูเดียวนะครับถ้าเราเหนียวเนาะโอเค แบบเดิมนะครับตั้งรับนะครับไม่ต้องเข้าพวดนะครับดักบอลเฉยๆนะโอเคเห็นไหมครับดักบอลไม่ต้องเข้าพวดนะครับประคองประคองประคองแล้วก็โอ้โหอันนี้ผม
Surprise, motherfucker.
<laughs> มัวเองนะครับอันนี้ประคองประคองประคองแล้วก็นี่แบบนี้นะครับ ประคองแล้วก็คิดว่าได้ค่อยกด tackle นะครับงงไหมครับถ้างงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำสอนใหม่เนาะ โอเคนะครับการขึ้นเกมบุกก็ขึ้นปกตินะครับเพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ขึ้นปกติเลยนะครับส่วนผมชอบเปิดโหม่งเนาะผมก็เลยต้อง ขึ้นไปทางปีกนะโอเค มาที่ยังไงอันนี้มาที่เมสซี่ยังไง เมสซี่ให้เปเล่ เปเล่เปเล่ประคองอยู่โอเคเสียบอลนะครับเสียบอลก็เหมือนเดิมนะครับวิ่งประคองประคองเหมือนเดิมนะครับประคองประคองแล้วก็ tackle แบบนี้นะครับโอเคง่ายไหมครับเพื่อนๆผมว่าคิดว่ามันง่ายนะเล่นเกมรับมันง่ายนะครับแต่ขึ้นเกมเนี่ยมันขึ้นยากนะครับ สำหรับผมเนาะหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าเกมรับมันยากขึ้นเกมบุกมันง่ายนะครับสำหรับผมผมชอบเล่นเกมรับนะเพราะว่าเล่นเกมรับมันแบบว่ามันต้องใช้ IQ ครับใช้ในการเดาทางว่าเขาจะไปอะไรยังไงนะเห็นไหมครับก็วิ่งประคองประคองแล้วก็กด tackle เอาบอลนะครับไม่ใช่กด tackle มั่วๆนะครับต้องกด tackle คิดว่าเราจะได้บอลแน่ๆนะครับโอเคนะครับมาใหม่ครับมาใหม่ครับนี่ไม่ต้องเข้าพวดนะครับนี่ประคองประคองนะครับเดี๋ยวเขาไม่มีที่ไปเดี๋ยวเขาก็จ่ายติดเองครับเห็นไหม เนี่ยก็ประคองประคองครับใจเย็นๆนะครับเราไม่ต้องใจร้อนนะครับในการเล่นเกมรับเนาะ เห็นไหมครับ ครึ่งแรกเขาไม่มีโอกาสที่จะยิงผมเลยนะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเล่นเกมรับค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะผมก็คิดว่าผมเล่นเกมรับดีในระดับหนึ่งนะครับโอเคหรือว่า นักเตะมันก็เกี่ยวนะครับแต่ว่าเทคนิคของเรานี่ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับเห็นไหมคีเวลนี่แบบนี้ขนาดคีเวลเป็นปีกนะครับก็ยัง tackle ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาเทคนิคของผมไปใช้ได้เลยนะครับนี่ ยังไงนี่อันนี้ขึ้นเกมบุกก็ขึ้นง่ายๆนะครับขึ้นไปทางปีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผม ถนัดสไตล์เปิดโหม่งนะเห็นไหมคีเวลก็เปิดให้คันตาน่าโหม่ง ก็ไม่ได้นะครับ โอเค มาเอาใหม่นะครับ อันนี้ก็บุกตามปกตินะครับ เดี๋ยวมันจะมีเขาบุกขึ้นมา โอเคยังไงคีเบล อีกครั้งหนึ่งโอ้โหแบบนี้ยิงเลยยิง ไม่ได้นะครับโอเคมาเล่นเกมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับวิ่งประคองประคองนะครับอย่าเข้าพวดนะครับเห็นไหมประคองประคองประคองนี่แบบนี้ง่ายง่ายไหมเพื่อนมันโคตรง่ายเลยโอเคมาที่เบนซี่ เมสซี่เล่นกับเบลลิงแฮมยังไง เบลลิงแฮมเปิด ยังไงคันตนะมงไม่ได้นะครับโอเคกลับมาเล่นเกมรับเหมือนเดิมครับนี่ครับวิ่งประคองประคองนะครับประคองนะครับไม่ต้องเข้าพวดนะครับประคองฮานันเดสประคองประคองเขาก็ไม่มีที่ไปเขาก็จ่ายคืนหลังแล้วก็จ่ายให้เพื่อนนะครับ เพราะว่ายังไงแบบ ถ้าไม่หลุดจริงๆมันไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราวิ่งประคองแบบนี้เนาะโอเค ก็เกมนี้น่าจะประมาณ 1-0 นะผมไม่ได้เล่นเกมบุกเท่าไหร่เลยนะครับ ก็มาสาธิตเกมรับให้เพื่อนๆดูเนาะโอเค มาลองบุกอีกสักครั้งหนึ่ง มาไป มาที่คีเวลคีเวลยังไง มาเล่นกับ เมสเซนซิโอ มาเล่นกับคีเวลยังไงโอ้โหเปิดเข้ามายังไงไม่ได้นะครับโอเคเล่นเกมรับเหมือนเดิมครับโอเคอย่าเข้าพวดนะครับอย่าเข้าพวดนะครับเห็นไหม เห็นไหมฮันเดส ยังไงจะไปไหนจะไปไหนก็ประคองเฉยๆเขาวิ่งเลี้ยงกลับนะครับ โอเคเห็นไหมครับเขาก็ไม่กล้าจ่ายโอเคจังหวะนี้ฮันเดสโอเคไม่เล่นแล้วเห็นไหม ก็น่าจะชนะไปเลยครับก็เป็นไงนะครับเพื่อนๆเทคนิคการเล่นเกมรับของผมมันโคตรง่ายเลยนะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำคลิป หน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ติดภารกิจอะไรแล้วนะครับก็ทำงานบ้างแล้วก็ทำคลิปบ้างนะครับโอเคคงลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ